กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับช่อง RPG Mobile Club by Tw อีกเช่นเคยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตำแหน่ง RM นะครับเพชรในตมนะครับนะบอกว่าเร็วแน่นอนครับวิ่งเร็วโอ้โห เร็วไม่รู้จะเร็วยังไงนะครับผมที่ผมคัดมาให้นะครับบอกเลยว่างบประมาณ น้อยมากนะครับนะสำหรับคนที่งบน้อยอยากได้ ตัวที่ ตำแหน่งปีกนะครับ ปีก RM นะครับนะตำแหน่งปีก RM ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมจะเอามาแนะนำให้กับพี่ๆน้องกันนะครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากพี่ๆน้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่าช่องเรามีผู้ติดตามครบ 2,000 ผู้ติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาแจกเสื้อนักฟุตบอลเกรด player กันอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะครับผมนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับนะ ตัวแรกนะครับที่ผมจะเอามาแนะนำนะครับ VR นะครับนะตัวนี้ OVR 79 นะครับฝีเท้าอยู่ที่ 78 นะครับฝีเท้า 78 เท้า 53 นะครับเท้า 53การเล่นความเร็วอยู่ที่ 87 นะครับความเร็วในการวิ่ง 88 ครับพลังงานอยู่ที่ 4 ดาวถ้า skill move 3 ดาวนะครับผม มาดูการเปิดบอลนะครับอยู่ที่ 70 เส้นโค้ง 66 นะครับฟรีคิก 54 ครับผม คุณสมบัตินะครับนะ work rate เป็นกลางๆนะครับผมนะตวัดถ้า skill ของเขาเป็นตวัดชิงด้วยส้นนะครับแล้วก็คุณสมบัติเหนือชั้นยิงไซก้อยนะครับนะตัวแรกบอกเลยว่างบประหยัดมากเลยนะครับผม ตัวที่2ครับนิโกวิลเลียมครับผมนะตัวนี้ OVR 79 ครับบอกตัวนี้บอกเลยว่า เร็วแน่นอนครับนะถ้าคุณ train นะครับ ถึงเม็ดส้มอ่ะ ยังไงก็100 บวกแน่นอนนะครับนะสำหรับความเร็วตัวนี้ครับเด่นในเรื่องเท้าครับซ้าย5ขวา5นะครับนะฝีเท้าอยู่ที่92ครับผมนะ มาดูที่การเล่นความเร็วนะครับ92ความเร็วในการวิ่งก็93ครับผมพลังงานอยู่ที่4ดาวถ้า skill ก็4ดาวเช่นกันครับผม การเปิดบอลนะครับ75เส้นโค้ง76ฟรีคิก 72ครับผมนะ คุณสมบัตินะครับ work rate เป็นกลางๆนะครับแล้วก็ท่า skill ของเขาเป็น ชิงด้วยส้นแนวข้างนะครับคุณสมบัติก็3อย่างครับเหนือชั้นเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยครับตัวนี้บอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนครับเพชรในตมครับผม ตัวต่อไปนะครับตัวที่3ครับลีออนเบลลี่ครับผมนะตัวนี้ ฝีเท้าอยู่ที่90นะครับนะเท้า53นะครับผม การเล่นความเร็วนะครับ93ความเร็วในการวิ่ง87ครับผมพลังงาน3ดาวครึ่งนะครับน้อยไปหน่อยนะ ถ้าเกิดว่า3ดาวก็น่าจะถ้าเกิดว่า4ดาวนะครับ4ดาว4ดาวก็น่าจะ work นะครับผมนะแต่ว่าถ้า skill 4ดาวนะครับนะ เล่นง่ายเล่นคล่องแน่นอนนะครับมาดูการเปิดบอลนะครับอยู่ที่73ครับเส้นโค้ง79ครับฟรีคิก79เช่นกันนะครับผม มาดู work rate ครับ work rate เป็นสูงต่ำนะครับสูงต่ำถ้า skill ของเขาเป็น rainbow นะครับคุณสมบัติก็3อย่างครับบาดเจ็บง่ายเหนือชั้นยิงไซก้อยครับผมนะ บอกเลยว่าแต่ละตัวมีแต่เพชรในตมทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวที่4ครับผมเดวิดเนริสครับผมนะตัวนี้ ฝีเท้าอยู่ที่86ครับเท้า53นะครับเท้า53อ่ะ มาดูการเล่นความเร็วของเขานะครับ87ครับความเร็วในการวิ่ง85ครับพลังงาน4ดาวนะครับท่า skill move 5ดาวครับเล่นท่า skill ได้ตามใจชอบเลยนะครับผมนะมาดูการเปิดบอลของเขานะครับผม การเปิดบอล73ครับเส้นโค้ง79ครับฟรีคิก52ครับผมนะ คุณสมบัติครับ work rate ที่ให้มาเป็นกลางๆครับท่า skill เป็น rainbow นะครับคุณสมบัติ3อย่างครับยิงบอลโค้งเหนือชั้นยิงไซก้อยครับผมนะตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่5ครับผมฮวนกัวราโดครับผมนะตัวนี้ ฝีเท้าอยู่ที่88ครับเท้า53นะครับผมนะ มาดูกันเร่งความเร็วของเขานะครับ อยู่ที่88ครับความเร็วในการวิ่งก็88เช่นกันนะครับนะพลังงาน4ดาวท่า skill move ก็5ดาวนะครับเล่นท่า skill ได้เต็มที่เลยนะครับผมนะการเปิดบอลอยู่ที่82ครับเส้นโค้ง84ฟรีคิก76ครับตัวนี้เปิดบอลดีนะครับแล้วก็ เส้นโค้งก็ดีด้วยนะครับผมนะอ่ะ มาดู work rate ครับสูงต่ำนะครับดีมากเลยนะครับ work rate นะ ถ้า skill ของเขาเป็นดึงลูกหมุนถอย ดึงลูกถอยหลังแล้วหมุนตัวนะครับนะคุณสมบัติก็พยายามเตะลูกของสนามก่อนแล้วก็เหนือชั้นแล้วก็เล่นเพื่อทีมครับผมนะตัวนี้รับรองว่าทีเด็ดแน่นอนครับผมนะเส้นโค้งดีมากๆเปิดบอลก็ดีนะครับนะใครชอบเปิดโมงครับผม ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวที่6ครับซานะครับตัวนี้ ฝีเท้าอยู่ที่96ครับโอ้โหเร็วมากเลยนะครับ96นะเท้า52นะครับเท้า52ตำแหน่ง RM เท้า52ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับนะอ่ะ มาดูการเล่นความเร็วของเขานะครับ96ครับความเร็วในการวิ่งก็96เช่นกันนะครับบอกเลยว่าเร็วมากนะ เม็ดเขียวคนนี้น่าจะ100 up แล้วนะ ถ้าใคร ตีบวกเม็ดเขียวนะแล้วก็ฝึกเพิ่มไปเนี่ยยังไงก็100 up อยู่แล้วนะครับผมนะพลังงาน4ดาวครับถ้า skill move 4ดาวเช่นกันนะครับนะมาดูการเปิดบอลครับ71นะครับเส้นโค้ง80นะครับฟรีคิก61ครับผม คุณสมบัตินะครับ work rate เป็นสูงกลางนะครับนะ ถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับแล้วก็คุณสมบัติ2อย่างครับเห็นแก่ตัวแล้วก็เลี้ยงเร็วครับตัวนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะครับนะตัวนี้ น่าใช้เหมือนกันครับผม ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่7ครับมันกงนะครับนะตัวนี้ ฝีเท้าอยู่ที่83ครับเท้า53นะครับผมนะมาดูค่าพลังของเขานะครับนะการเล่นความเร็ว86ครับความเร็วในการวิ่ง81ครับผมพลังงานอยู่ที่4ดาวครึ่งครับถ้า skill move 4ดาวนะครับนะ การเปิดบอลครับ77ครับเส้นโค้ง80ฟรีคิก78ครับผมนะ ไม่ได้แย่เลยนะครับตัวนี้ work rate เป็นสูงกลางนะครับถ้า skill เขาเป็น rainbow นะครับแล้วก็คุณสมบัติ3อย่างครับเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็เลี้ยงเร็วครับผมนะตัวนี้ก็เพชรในตมเหมือนกันแล้วครับผมนะ ต่อไปนะครับเป็นวิลเลียมครับตัวนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันครับเท้า52นะครับเท้า52 52ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมนะ ฝีเท้าอยู่ที่93กันเลยทีเดียวนะครับผมนะ การเล่นความเร็วอยู่ที่93ครับความเร็วในการวิ่ง94ครับพลังงาน4ดาวครึ่งถ้า skill move 4ดาวนะครับผมนะการเปิดบอล75เส้นโค้ง76ฟรีคิก58ครับผมนะ work rate เป็นสูงกลางนะครับถ้า skill ของเขาเป็น head shot นะ แล้วก็คุณสมบัติก็3อย่างครับเลี้ยงเร็วยิงไซก้อยแล้วก็เล่นเพื่อทีมครับผมนะตัวนี้ก็น่าใช้เหมือนกันนะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับโดกูครับตัวนี้ ฝีเท้า93ครับโอ้โหจัดจ้านมากเลยนะครับนะเท้าก็จะเป็น53นะครับผมนะ มาดูการเล่นความเร็วของเขานะครับอยู่ที่96ครับความเร็วในการวิ่ง91ครับพลังงาน3ดาวครึ่งครับผมถ้า skill move 4ดาวนะครับนะ การเปิดบอลครับ69เส้นโค้ง65ฟรีคิก45ครับผมนะอันนี้อาจจะ ดู เปิดบอลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมนะฟรีคิกก็ไม่ดีนะครับนะตัวนี้ work rate เป็นกลางๆครับคุณถ้า skill ของเขาเป็นรูเล็ตนะครับนะแล้วก็คุณสมบัติให้มา4อย่างครับบาดเจ็บง่ายเห็นแก่ตัวเหนือชั้นแล้วก็เลี้ยงเร็วครับผมนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความเร็วนะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับวิกเตอร์ซีฮันคอฟนะครับนะตัวนี้ ฝีเท้าอยู่ที่84ครับเท้า54นะครับเท้า54การเล่นความเร็วอยู่ที่84ครับความเร็วในการวิ่ง85ครับพลังงานอยู่ที่4ดาวถ้า skill move ก็4ดาวเช่นกันนะครับนะมาดูการเปิดบอลครับ อยู่ที่79ครับเส้นโค้ง72ฟรีคิก76ครับผมนะ work rate ให้มาเป็นสูงกลางนะครับแล้วก็ถ้า skill เป็นชิงในโซนแนวข้างนะครับแล้วก็คุณสมบัติ3อย่างครับเหนือชั้น playmaker เล่นเพื่อทีมครับผมนะ ตัวต่อไปครับนิโกรวิลเลียมครับนะตัวนี้ก็ จะเป็น OVR 82 ครับ มันจะมี 2 ตัวนะครับ 2 ร่าง อันนี้จะเป็น OVR 79 ครับผมนะ ตัวนี้ OVR 82 ครับ มาดูว่าอะไรเพิ่มเติมครับผมนะ เท้ายังเหมือนเดิมนะครับ ซ้าย 5 ขวา 5 ครับผมนะ ฝีเท้านะครับ ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ จาก 92 เป็น 94 ครับผมนะ อ่ะ มาดูค่าพลังงานดีกว่านะครับนะ การเล่นความเร็ว 94 ความเร็วในการวิ่งก็ 94 ครับผมนะ อ่ะ พลังงานอยู่ที่4ดาวนะครับ ถ้า skill move ก็ 4 ดาวเช่นกันครับ การเปิดบอลครับ 77 เส้นโค้งก็ 77 ครับ ฟรีคิกก็ 73 ครับผมนะ work rate ที่ให้มาเป็นกลางๆครับ ถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับนะ แล้วก็คุณสมบัติ 3 อย่างครับ เหนือชั้นเลี้ยงเร็วยิงไซด์ก้อยครับผมนะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าทีเด็ดเหมือนกันนะครับนะ ถ้าซื้อเม็ดส้มก็อยู่ราคาประมาณสัก 6M ได้นะครับนะ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 5,610,000นะครับนะ ถ้าใครชอบก็จัดได้เลยนะครับนะ เพชรในตมแน่นอนนะครับ ถ้าคุณซื้อเม็ดส้ม เทนตีบวกไปสัก 25-30 บอกเลยว่ายังไงก็100 up อยู่แล้วนะครับ ความเร็วนะ ตัวต่อไปนะครับมาเลนนะครับนะ ตัวนี้ ฝีเท้าอยู่ที่ 89 ครับ เท้า 54 นะครับผมนะ การเล่นความเร็ว 91 ครับผมนะ ความเร็วในการวิ่ง87 ครับผมนะ พลังงานอยู่ที่ 4 ดาว แล้วก็ท่า skill move 4 ดาวเช่นกันนะครับผม การเปิดบอลครับ 74 เส้นโค้ง 76 ครับ แล้วก็ลูกฟรีคิกครับ 61 ครับผมนะ มาดูคุณสมบัติครับผมนะ work rate ที่ให้มาเป็นสูงกลางนะครับนะ แล้วก็ท่า skill เป็นดึงลูกถอยหลังแล้วหมุนตัวครับ คุณสมบัติก็เหนือชั้นยิงไซก้อยนะครับ ให้มา 2 อย่างนะครับผม ตัวต่อไปนะครับ กามาโชครับตัวนี้ ฝีเท้าที่ให้มา 84 ครับ เท้า 53 นะครับ เท้า 53 อ่ะ มาดูการเล่นความเร็วนะครับ อยู่ที่ 87 ครับ ความเร็วในการวิ่ง 82 ครับ พลังงาน 4 ดาว ถ้า skill move 3 ดาวครับผม การเปิดบอล 80 เส้นโค้ง 75 ฟรีคิก 76 ครับ ตัวนี้เปิดบอลดีนะครับ ตัวนี้เปิดบอลดี เส้นโค้งก็ถือว่าใช้ได้นะครับ work rate ที่ให้มาเป็นสูงกลางนะครับ ถ้า skill ของเขาเป็นขยับหลอกแล้วหลบนะครับ แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วเล่นเพื่อทีมนะครับ คุณสมบัติ 3 อย่างครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับซาเน่นะครับ OVR 84 ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าฝีเท้าดีนะ ฝีเท้าอยู่ที่ 90 นะครับ เท้า 52 นะครับ เท้า 52 อ่ะ การเล่นความเร็วอยู่ที่ 88 ครับ ความเร็วในการวิ่ง 93 ครับผม พลังงานอยู่ที่ 4 ดาวนะครับ ถ้า skill move ก็ 4 ดาวเช่นกันครับ การเปิดบอล 81 เส้นโค้ง 84 ฟรีคิก 83 ครับผม ตัวนี้ฟรีคิกดีมากเลยนะครับนะ อ่ะ มาดู work rate ครับ เป็นกลางๆนะครับ ถ้า skill ของเขาเป็น hit shot ครับ แล้วก็คุณสมบัติครับ 4 อย่างนะครับ มีฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้น ยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็เลี้ยงเร็วครับผมนะ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับผม มาดูตัวต่อไปกันนะครับผมนะ มาโกสยอเลนเต้ครับผมนะตัวนี้ฝีเท้าอยู่ที่89ครับเท้า54นะครับเท้า54อ่ะ มาดูการเล่นความเร็วของเขาครับอยู่ที่87ครับความเร็วในการวิ่ง91ครับผมนะพลังงานอยู่ที่5ดาวเต็มเลยนะครับ5ดาวเต็มถ้า skill move 3ดาวครับผมนะการเปิดบอลอยู่ที่76ครับเส้นโค้งอยู่ที่75ฟรีคิกอยู่ที่63ครับผมนะ work rate ที่ให้มาเป็นสูงกลางนะครับถ้า skill ของเขาเป็นคลึงบอลแล้วก็ คุณสมบัติ1อย่างครับเลี้ยงเร็วนะครับเลี้ยงเร็วอ่ะ ตัวต่อไปนะครับลูกบากิโอครับผมนะครับผมนะ OVR 84ครับผม เท้าที่ให้มานะครับ53ฝีเท้าอยู่ที่87ครับ87การเล่นความเร็วอยู่ที่85ครับความเร็วในการวิ่ง89ครับผมนะพลังงาน3ดาวครึ่งถ้า skill move 4ดาวนะครับนะ การเปิดบอลอยู่ที่76ครับเส้นโค้ง78ฟรีคิก69ครับผมนะ work rate ที่ให้มาเป็นกลางต่ำนะครับกลางต่ำ ตัวนี้อาจจะบุกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความเร็วนะครับนะ ถ้า skill ของเขาเป็นรูเล็ตนะครับแล้วก็คุณสมบัติก็เห็นแก่ตัวเหนือชั้นนะครับนะ ตัวต่อไปนะครับกรานาบรีครับผมนะตัวนี้ OVR 84 เช่นกันครับฝีเท้าอยู่ที่81กับเท้า54ครับผม การเล่นความเร็วอยู่ที่84ครับความเร็วในการวิ่งอยู่ที่79ครับพลังงาน4ดาวถ้า skill move 4ดาวเช่นกันครับ การเปิดบอลอยู่ที่77ครับเส้นโค้ง74ฟรีคิก62ครับผม work rate ที่ให้มาเป็นกลางๆนะครับถ้า skill ของเขาเป็นดึงลูกถอยหลังและหมุนตัวครับ แล้วก็คุณสมบัติครับยิงประตูจากที่ไกลครับผมนะ อ่ะ ตัวที่18นะครับมูซาดิยาบี้ครับผมนะตัวนี้ ผมบอกเลยว่าทีเด็ดเหมือนกันครับแทบจะเป็นเพชรในตมเหมือนกันนะครับนะฝีเท้าดีมากครับผมนะ95กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เท้า53นะครับผมนะมาดูค่าพลังของเขานะครับ การเล่นความเร็วนะครับอยู่ที่95ความเร็วในการวิ่ง95เช่นกันครับพลังงานก็4ดาวครึ่งครับอยู่ครบ90นาทีสบายๆครับผมนะไม่ต้องมีตัวสำรองเลยนะครับนะถ้า skill ของเขาก็4ดาวครับเล่นง่ายเล่นคล่องแน่นอนครับ การเปิดบอลอยู่ที่76ครับเส้นโค้ง71ครับผมนะฟรีคิก42ครับผมนะ work rate ที่ให้มาเป็นสูงต่ำนะครับนะ ถ้า skill ของเขาเป็น hit shot นะครับคุณสมบัติมีแค่1อย่างเท่านั้นนะครับเลี้ยงเร็วครับผมนะ ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับบอกเลยว่าเพชรในตมแน่นอนนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับไม่เกิน 1M นะครับที่ผมเอามาเป็น OVR 85 ครับนอกเหนือจากนั้นจะ อยู่ในราคาที่ 2 ล้านขึ้นนะครับ 2M ขึ้นนะ OVR 85 ครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายเท้า 53 ครับ ฝีเท้าอยู่ที่ 80 นะครับ 80 มาดูค่าพลังของเขานะครับ การเล่นความเร็วอยู่ที่ 83 ความเร็วในการวิ่ง 77 ครับ พลังงานของเขานะครับ 4 ดาวครึ่งครับ ถ้า skill move ก็ 4 ดาวเช่นกันนะครับผมนะ การเปิดบอล 81 เส้นโค้ง 81 ฟรีคิก 73 ครับ ตัวนี้เปิดบอลดีมากนะครับ เส้นโค้งก็ดีเช่นกันนะครับนะ work rate ที่ให้มาเป็นสูงสูงครับ ถ้า skill ของเขาเป็น roulette นะครับนะ คุณสมบัติก็ความเป็นผู้นำเหนือชั้นแล้วก็ playmaker ครับผมนะ โอเคก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับนะตำแหน่ง RM เพชรในตมที่ผมเอามาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆกันนะครับผมนะ ใครชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำเป็นมูซาดิยาบี้นะครับผมนะ ตัวนี้น่าจะเร็วที่สุดแล้วนะ ถ้าเทียบกับตัว อันนี้ 94 นะครับ 94 นะ ตัวนี้ นิโกวิลเลียมนะครับนะ ตัวนี้ ผมว่ามาจัดตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับ ดีกว่านะ work rate อันนี้ work rate สูงต่ำนะครับ เป็น work rate ถือว่าโอเคนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆที่ ถามกันมานะครับ ถามกันมาอ่ะด็อกบาร์ยืนหน้าคู่ได้ไหม ผมตอบเลยนะครับ ยืนหน้าคู่ได้นะครับนะ ยืนหน้าคู่ได้ แต่มันอยู่ที่สไตล์การเล่นของเราเท่านั้นนะครับนะ แต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับนะ อ่ะ ส่วน น้องๆที่ถามกันมาอีกนะครับนะว่าการเปลี่ยน คนทุ่มบอลได้ไหม แล้วก็การเปลี่ยนลูกเตะลูกฟรีคิก อ่ะกดมาที่การแก้ไขทีมนะครับ แล้วก็กดมาที่คำว่าบทบาทนะครับนะ มาดูกันว่าคุณสามารถเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะครับ 1 กัปตันครับ 2 ฟรีคิกระยะใกล้ 3 ฟรีคิกระยะไกลครับ แล้วก็ 4 เตะมุมซ้าย 5 เตะมุมขวา แล้วก็ 6 ทำลูกโทษนะครับ ที่คุณสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ไม่มีคนทุ่มนะครับ คนทุ่มบอลเนี่ยจะเป็น AI เปลี่ยนให้เองนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับน้องๆที่สงสัยนะครับ ก็คือว่าคุณสามารถเปลี่ยนได้ตามนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นคุณก็เปลี่ยนไม่ได้ครับ ภาคนี้กับภาคที่แล้วเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ถ้าใครขาดตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับนะ มีงบเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะหามาให้นะครับผมนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆครับ